ซื้อข้าวไปไหนคะ ซื้อไปฝากหมาที่บ้าน
มาตามรีวิวครัวปอแก้วกันค่ะ
สรรหาตามรีวิวค่ะ
ไปกันเลยจ้า
ไปเรื่อย ใช่ ไปค่ะ เรื่องกินไว้ใจค่ะ
ลึกลับมาก
บรรยากาศริมน้ำดีนะคะ
เราเป็นหมูที่แข็งแรงก็จะเดินเก่งหน่อยจ้า
อยู่ใต้สะพานวัดอ่างหินค่ะ เดินมาได้เลย
มาถึงแล้วจ้าครัวปอแก้ว
จริงจังกับการเลือกเมนู
เอาทะเลผัดฉ่าไหม
แล้วแต่ได้หมด กินอะไรกินอะไร อืมเยอะมาก กินอะไรดี
ระหว่างรออาหารก็ขอสักนิดนึง
บริการตัวเองนะคะน้ำดื่ม
มีเพื่อนน่ารักคอยบริการด้วย วิวดีค่ะ แต่มาเย็นๆหน่อยก็จะดีนะคะ เพราะว่าร้อนนิดนึง อาหารมาแล้ว วุ้นเส้นโบราณ
ดู โบราณน่า
วุ้นเส้น ยำวุ้นเส้นค่ะ
เต็มเบิกค่ะ
อันนี้ต้องสั่งต้องสั่งอันนี้ตามรีวิวมาเขาบอกว่าต้อง
หน้ามึงอร่อยหรือไม่อร่อยอ่ะดิ
อร่อย
อร่อยแต่เปรี้ยวอ่ะ
แซ่บมาก
อ๋อ
มันแซ่บจริง เนี่ยอร่อยแล้ว
แซ่บเวอร์ค่ะ
มึงพี่ติ๊กก็บอกว่า
ต้มยำซาบ้า
ต้มยำสะบ้าไก่ค่ะ
น่าจะกลมกล่อมมีลองชิมซิอร่อยป่ะ มันจะแซ่บนะทำเหมือนบ้านเรา อืม สะใจ
กับแก้ว
<laughs> กับแก้มชัดๆที่สั่งวันเนี้ยกับแก้มขอเบียร์
เบียร์แก้วหนึ่ง เบียร์แก้วหนึ่ง
ขอเบียร์แก้วหนึ่ง
อืมอันนี้ดี เบียร์แก้วหนึ่ง
พูดพริกเกลือค่ะ
กุ้งคั่วพริกเกลือค่ะ
เส้นเบิ่งค่ะ ร้อนเปล่า ดีทุกอัน
อร่อย
บอกคำเดียวดีทุกอัน
อร่อยจริง กับแก้วละหนึ่ง เบียร์ขวดหนึ่งเบียร์ขวดหนึ่งค่ะ ผัดฉ่าทะเล
อือหือ
หาพี่ปลาก่อนแล้วเนาะ
ดูท่าน่าจะอร่อยอ่ะ
ไม่ต้องหั่นแล้วกัน
อืม ทุกอันบอกเลยทุกเมนูต้องมาลอง
เบียร์ขวดนึง
กับแกมชัดๆนี่นี่นี่ตอนเช้านะ ถ้าค่ำจะขนาดไหน อุดมสมบูรณ์ทุกมื้อ
ร้านปิดหนีอ่ะ ร้านปิดหนี
ฉ่ำ
ขออนุญาตปิดก่อน อยู่ไม่ไหวแล้ว อยู่ไม่ไหว
ดูก็รู้ว่าอร่อยแค่ไหน
Yummy!
อะไรก็ไม่เหลือ ช้างก็ไม่เหลือเสือก็ไม่เว้น กินฉ่ำมาก
ลดน้ำหนักอยู่
เหรอ วันนี้ออกกำลังกายอีกเนาะ
ลดน้ำหนักอยู่ วันนี้ cheat day
รถกี่โมงจ๊ะ
วันนี้ cheat day
ชิด
อาทิตย์นี้ cheat day สองวันละ
ชิด อ๋อจ้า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 กินเข้าไปค่ะ
สองวันละ
กินให้ตัวแตกไปเลย สวยหันมาหน่อยจ้า เฮ้ยทำไมสวยขนาดนั้นล่ะ
เราเป็นคนสวย
โอ้ยเกิน เออ
วัดก็เข้า
เราก็กิน อันนี้เขาวัดมาทำอะไรคะ มาจอดเฉยๆกินข้าวค่ะ
กินข้าว กินข้าว ซื้อข้าวไปไหนคะ
ซื้อไปฝากหมาที่บ้าน